สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ มาตามทีมงานนะครับทีมงานเราครับคืบหน้าถึงไหนแล้วครับ วันนี้มีรถดำมาใหม่นะครับ ของตีเล็กสายมันนะครับ รถดำตีเล็กสายมันมาร่วมทีมครับอีกหนึ่งคัน คันนี้พี่ใหญ่นะครับพี่ใหญ่ Xcmg นะครับแต่ง slope อืมสุดจัดจริงๆครับ แต่งสวยครับฝีมือครับคันนี้ ลูกน้องของเสียสุรัตน์นะครับ ของเฮียสุรัตน์ เฮียสุรัตน์ค้าข้าวนะครับ พี่ใหญ่ประจำทีมงานครับ ฝีมือครับฝีมือ ไปแต่ง slope แต่งอะไรพี่ใหญ่จัดการเอง วันนี้เราก็คืบหน้าไปเยอะนะครับ สิ้นเดือนก็น่าจะหมดครับดินตรงกลางเนี่ยครับ คันนี้ก็ ป๋าแอบนะครับ โทมัสของวีระดั้มแต่งนะครับ หรือวีระคาบล็อก ทำงานก็สู้กับคันใหม่ไป เราเก่าแล้ว นี่เทคนิคการ slope แน่นอนแน่นอน ทำแนวได้สวยมากครับ ด้านนู้นก็จะเป็นเสียสุรัตน์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆเสียสุรัตน์กันนะครับ ฝีมือครับฝีมือคันนี้ โชเฟอร์คันนี้เนี่ยฝีมือ ชมการแต่ง slope นะครับ อืมทำแนวได้สวยมากครับท่านผู้ชม แน่นอนแน่นอน พี่ใหญ่ของเราครับ เจ้า Xcmg ของเสียสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ ทีมงานของวีระดั้มแต่งนะครับ คนนี้จะขับไวครับขับไวทำงานไวมากครับ โอ้ร้องหาจารบีแล้วครับ ลุงกี โชเฟอร์ตัวจริงมาแล้วครับ โชเฟอร์ตัวจริงมาก็มาแต่ง slope ครับ วันที่เสียตินมาก็ โชเฟอร์สำรองนะครับ โชเฟอร์ของเสียนงนะครับ โอ้ เดี๋ยวจารบีแล้ว คลิปนี้เรามาชมเทคนิคการ slope ครับดึง slope ดึง slope ปั้นแนวนะครับ ทำแนว โดนน้ำบ่อยนะครับ จาระบีแห้ง คลิปต่อไปเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมรถดำนะครับรถดำสวยๆของ เสียตีเล็กครับตีเล็กสายมัน เสียตีของเราครับ จะน่าจะให้ลูกน้องมาขับนะครับ อ่าคอยดูแกจะลูบนะครับ อ่าลูบแล้วลูบแล้ว ลูบแล้วลูบแล้วโอ้แจ๋ว นี่ ทักทายครับ เสียธงเสียธงครับ เดี๋ยวพาไปดูรถดำของตีเล็กสายมันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกดติดตามช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับ สวัสดีครับผม